ไอก่อนเลยครับเบื้องต้นครับลองโควิดแม่งยังเป็นอยู่เลยฮะสวัสดีทุกท่านครับกับ300 Garagelife Showroom ครับวันนี้เราเจอกันวันศุกร์ครับในการไลฟ์สดครับแต่ถ้าคุณดูจาก YouTube เป็นการ Relive ครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสต็อกกับ300 Garagelife Showroom นะฮะเข้ามาแล้วขอ คนละ1แชร์ได้ไหมฮะเดี๋ยวขอเข้าไปดูใน Facebook Fanpage แป๊บหนึ่งนะฮะ กดแชร์ยัง นะฮะกดแชร์กันหรือยังและพิมพ์คอมเมนต์กันหรือยังนะฮะเราจะได้พูดคุยกันนะฮะ เข้ามาแล้วขอสวัสดีครับศิษย์พระครูสุชัยธรรมนัสหลวงพ่อครูบาธรรมชัย นะฮะสวัสดี FC 300 Garage แชร์ครับผมโอ้โหขอบคุณนะครับอ่ะอย่าให้เป็นเสีย จักรยานเสียเวลานะฮะ เรามาดูรถกันดีกว่าครับเราจะมาอัปเดตสต็อกกันดีกว่ารถที่อยู่นะฮะเดือนนี้เป็นเดือนที่ดูเดือดมากมีการจองที่ เยอะพอสมควรและก็รถเข้าใหม่ก็ค่อนข้างที่จะน้อยไม่ได้เข้ามาเยอะมากนะฮะเข้ามาก็ติดจองมันก็เลยทำให้เกิดการที่สต็อกรถเนี่ยเหลือบางๆเราก็จะขายในราคาแบบว่าไม่เป็นไร เราอยากขายหมดจนไม่มีที่จอดรถจนไม่มีรถให้จอดเลยอะอยากให้เป็นแบบนั้นวอนแฟนคลับของ300 Garagelife Showroom ด้วยรับซื้อรถยนต์ไม่อั้นนะสำหรับคนที่อยากจะขายรถนะฮะส่งมาได้เลยรับซื้อไม่อั้นเรามีพันธมิตรที่รอรับซื้อคุณในราคาที่ดีที่สุดในวงการรถยนต์มือสองครับอ่ะเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ครับเรามาดูนี่กันนะฮะคันแรกแล้วกันเบนซ์เข้าใหม่ฮะ เบนซ์เข้าใหม่ E 250 Sunroof ครับผมต้องย้ำอย่างนิดนึงฮะ E 250ไม่ใช่ E 200นะคันนี้เปิดราคาแบบเบาๆ 799,000 บาทครับ E 250สีดำครับคันนี้ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ประมาณสัก 650,000 ได้แน่นอน 700,000 รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เช็คประวัตินะฮะไม่ใช่ว่ายังไม่ได้เช็คไฟแนนซ์เลยเดี๋ยวเราพาไปดูแบบลึกๆแล้วกันวันนี้ผมมีเวลาเดี๋ยวก็จะไลฟ์ไปเรื่อยๆก่อนนะสีดำเดิมจากโรงงานฮะล้อ AMG คันนี้ได้ล้อ AMG แล้วนะล้อชุดนี้ก็ 30,000 นะครับล้อชุดนี้ก็ 30,000 คันนี้ได้ออปชั่นซันรูฟซึ่ง100 คัน น่าจะมีไม่ถึง10 คัน เป็นออปชั่นที่รถประกอบนอกรถไทยบ้านเราไม่มีแบบนี้ครับส่วนใหญ่จะเป็นหลังคาแก้วทั้งบานครับแม่งก็ร้อนแล้วก็ใช้ไปรางชอบเสียแต่ซันรูฟเนี่ยโอกาสเสียมันยากกว่านะฮะอ่ะเรามาดูในส่วนของภายในกันนะครับภายในสวยเดิมๆนะฮะเลขไมล์ 218,000 กิโลเปลี่ยนเฟือง Advance มาเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะพวงมาลัย multifunction ครบหมดนะครับ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเบาะสี เทาขาวนะฮะสวยๆเลยผมมองว่าเป็นรถที่ คุณจะซื้อรถที่สามารถจะใช้ได้ทุกวันและเป็นรถที่สร้างความภูมิฐานให้สำหรับคุณมันเป็นรถคันหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับ Mercedes-Benz คันนี้นะครับ สวยๆนะฮะราคาดีๆนะฮะสำหรับคนที่อยากจะได้ครับ สวยๆนะฮะเข้ามาดูกันได้เฟี้ยวๆคันนี้ราคาอย่างที่บอก 799,000 บาทสนใจนะภายในสิ้นเดือนปิดด่วนได้ในราคาพิเศษนะฮะเรามีราคาพิเศษให้ทุกคนนะครับที่ดูอยู่นะฮะมีเพียงคันเดียวเท่านั้นขายคันนี้ไม่รวมเลขทะเบียน38นะเลขทะเบียน38ลูกค้าเขาขายต่างหากที่ 150,000แต่เขาบอกขายไม่ได้เขาจะไปใส่คันใหม่ นะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของ ตัวอื่นกัน นะครับเราดูคันนี้ไปแล้วเรามาดูในส่วนตัวอื่นกันนะครับในส่วนคันนี้ เป็น Benz S Class 90,000 โลจาก 300 Garagelife Showroom ครับผมโปรโมชั่นจาก 899 ผมลดให้เหลือ 749,000 บาท 749,000 บาท S 300 เบนซินครับมีคันเดียวนะ 90,000 กิโลเท่านั้น การันตีไมล์แท้สวยๆรถสภาพดี body ดีถุงลมใช้ได้หมดหลังคาซันรูฟด้วยเบาะปรับไฟฟ้า มีเป็นรถที่ได้ความ luxury ในราคาแบบ eco car แต่ถามว่าแดกน้ำมันไหมแดกน้ำมันนะฮะแล้วก็การซ่อมสวิตก็จะสูงกว่ารถทั่วไปนะครับสำหรับคนที่ดูอยู่นะฮะนิสสันโนตขายแล้วเหรอครับพี่ไปเรียบร้อยแล้วฮะอยากเห็นมินิคันแดงแล้ว นะฮะ สวัสดีคุณมินิคันแดง ผมไม่แน่ใจว่าจะมีคนจองกลางอากาศหรือเปล่านะเพราะว่ารถอะกำลังเดินทางมาจากขอนแก่นนะฮะน่าจะมาถึงพรุ่งนี้ ถ้าพี่ เชื่อมั่นใน300 Garage นะครับรถสวยไม่มีชนแน่นอนมัดจำมาเลยพี่ ไม่สวยผมคืนให้เต็ม เพราะว่ามันจะมีคนมัดจำออนไลน์อยู่แล้วเพราะว่าผมตั้งร้าน59ได้ John Cooper Works ด้วยไมล์ 60,000 สีแดงหลังคาแก้วคือมันถูกสเปคทุกอย่างนะฮะสำหรับคนที่อยากจะได้มินิคันนั้นรอดูเลยนะฮะเนี่ยผมมีแต่รูป หนึ่งนะฮะ รถเพิ่งเข้ามารถเพิ่งคุยกัน ผมแค่ให้ลงไปแป๊บเดียวมีลูกค้าน่าจะจองออนไลน์ก่อนเบื้องต้นนะครับผมตั้งราคาไม่แพงนะสำหรับคนที่อยากจะได้นะฮะนี่ เผื่อใครอยากได้นะฮะ John Cooper Works ล้อจอน part จอนภายในจอน <coughs> หมดครับ F56 ไมล์ 60,000 โล <coughs> ไป เอาผาด ตอนนี้ราคาขึ้นนะเอาผาด รู้เรื่องป่ะเอาผาดราคาขึ้นครับรถใหม่ป้ายแดง399วันนี้เอาราคามือ2ที่ผมตั้งครับ 2,990,000 บาทถูกที่สุดในตลาดแล้วครับ มีเอา2 option ครับ295กับ299 299เราเก็บงานให้หมดครับกับ295เอาไปเก็บงานเราเองครับ สีขาวเดิมจากโรงงานสวยๆปี18ล้อนิชนะฮะชุดแต่งโมเดลลิต้ารอบคัน สวยๆเลย เบาะปรับไฟฟ้าจอ COMAND ทุกอย่างครบหมดอะ option ดีสำหรับคนที่หานะนี่มันคือ Minor Change ตัว 18 หน้า อันนี้แท้ๆแล้วก็โช้คซิ่งเทอินคือซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วอะซิ่งแล้วแต่งแล้วหล่อแล้วขับอย่างเดียวเลยจอ COMAND ครบหมดทุกอย่างครับ299จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม อยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะฮะ สภาพดีสภาพดีหลังคาสลูปครบหมด นะฮะอ่ะไปต่อวันนี้เราไปแบบเรื่อยๆนะฮะเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์แล้วกันหรือใครที่ดูใน Relive Facebook ก็ คนละคอมเมนต์ได้ไหมพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันเล็กน้อยเป็นเพื่อนกันในยามที่เราไลฟ์สดครับแล้วก็เป็นคอมเมนต์ใน YouTube ทำให้ยอดวิวมันจะได้สูงขึ้นตอนนี้ยอดวิวผมเตี้ยต่ำล่าดินมากๆนะฮะจากช่างมันไม่เป็นไรเราทำเพื่อความสุขแฟนคลับของเราครับใครที่อยากดูก็ดูใครที่ไม่อยากดูก็ขอให้ดูนะครับอ่ะ Cayenne Coupe คันนี้สีดำแจ็ค Jet Black นะฮะ Jet Black ราคาอยู่ที่ 7,590,000 บาทครับสีดำเดิมจากโรงงานล้อ RS Spider ขอบ 22 นะฮะขอบ 22 ล้ออย่างเดียว 200,000 กว่าสี Jet Black config ภายในเป็นสีเทาครับ ภายในเป็นสีเทาสวยๆรถสภาพดีนะฮะคันนี้ประตู soft close ด้วย ได้ประตู soft close ด้วย ผมต้องบอกอย่างหนึ่งครับ Cayenne Coupe ณวันนี้ทำไมราคา ป้ายแดงโดดไปที่9 ล้านบาท เพราะว่า รถตอนนี้ปรับราคาขึ้นค่อนข้างสูงด้วย ค่าเงินที่เราอ่อน เราจะซื้อเงินดอลลาร์หรือซื้อเงินเยนหรือเงินหยวนไปเนี่ยเราอ่อนค่า ในปริมาณของเมื่อ ปีที่แล้ว1เหรียญดอลลาร์แค่30 บวกๆณวันนี้37แล้วซึ่งมันห่างขึ้นมาอีก5 บาทด้วยรถมูลค่าที่มันเยอะขึ้นทำให้รถมันเยอะขึ้น2นะฮะ ภาษี มีผลเรื่องภาษีครับ3ครับรถเนี่ยรายการผลิตที่เจอมรสุมของโควิดไปเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาทำให้รายการผลิตของรถเนี่ยลดน้อยลง ทำให้ปริมาณของการอยากได้รถเนี่ยไม่เพียงพอกับมูลตัวของรถทำให้ต้องมีการซื้อพรีเมียมรถที่เป็นพรีเมียมอาจจะต้องจ่ายแพงกว่าปกติเพื่อให้ได้เอารถเร็วครับทำให้มูลค่าของรถ Cayenne หรือรถพรีเมียมต่างๆเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้รถราคามือสองเนี่ยคนอื่นเขาตั้ง8 ล้านแล้วนะผมยังตั้ง7,590,000 บาทแถมจัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะดาว0 บาทอยู่ที่เครดิตของลูกค้าแต่ถ้าคนไม่ซีเรียสอะไรดาวทั้ง 10% ผมจัดให้ได้เลยวันเดียวรู้ผลอนุมัติได้เลยนะฮะสำหรับ Cayenne Coupe นะฮะคันนี้อ่ะสีส้มติดจองแล้วสีส้ม Lava Orange ติดจองแล้วนะฮะอ่ะต่อไปเอา Aventador ฮะ อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะเดี๋ยวเราพามาดูกันเล่นๆดีกว่า Aventador ครับและหลายคนถามว่าเฮ้ย50 ปีมันไม่ใช่ 720-4 รุ่นเดียวกับตำรวจชื่อดังเหรอเปล่าพี่มันคนละตัวกัน อันนี้เป็น 50 ปีฉลองครบรอบ 50 ปีจริงๆแต่เป็น 50 ปีถ้าจะบอกตรงๆก็คือ 50 ปี ที่เป็นตัวธรรมดากับ 50 ปีอันนั้นเป็นตัวพิเศษสีเหลืองนะฮะ คันนี้ ผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่ามันเป็น Lamborghini Aventador V12 ประตูปีกนกเพียงรุ่นเดียว หมายความว่าจะเป็นรุ่นใหญ่ของมัน segment ใหญ่คือ Countach Diablo ต้องเป็น Countach Diablo แล้วก็มาเป็นนี้ครับ Murcielago แล้วก็มาเป็น Aventador นะฮะ และตัวนี้ Aventador เป็น Last NA ตัวสุดท้ายต่อไปจะเป็นไฟฟ้าแล้วอะ จะเป็นไฟฟ้าแล้ว แล้วก็ เขาเรียกว่าเสน่ห์ของมันเนี่ยประตูปีกนกครับ ที่แม่งโคตรหล่อคันนี้ราคา 20 ล้าน9แสนบาท นะฮะภายใน Alcantara เป็น Gen 2 50 ปี ราคา 20 ล้าน9แสนออกห้าง 39 ล้านโดยประมาณถึง 40 ล้านครับ คุณประหยัดไปประมาณสัก 20 ล้านได้สำหรับคนที่สนใจนะฮะ เครดิตดีจากไฟแนนซ์เต็มเหมือนเช่าใช้ครับ Aventador เขาให้เช่าวันละ 200,000น่ะ คุณผ่อนเดือนละ 401,000มูลค่า 20 ล้านน่ะ คุณผ่อนเดือน 401,000เท่ากับคุณเช่าใช้แค่ 2 วันนะ แต่คุณสามารถใช้ได้ 1 เดือนนะ เป็นไง นะครับสำหรับเจ้า Aventador คันนี้สีแดงเดิมนะฮะ 20 ล้าน9แสนบาท แต่เกริ่นก่อนนะครับว่ามีคนเล็งจองแล้ว แต่ถ้าใครอยากจะได้ติดต่อมาได้นะฮะ ติดต่อมาได้ครับอ่ะคันต่อไป เป็น Lamborghini Gallardo คันนี้ครับ เป็น facelift ตัวสุดท้าย เป็น LP 560-4 560 แรงม้าขับเครื่อง 4 ล้อ เครื่องยนต์ V10 นะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่9ล้าน5แสนบาท ผมโปรโมชั่นนะจาก 999 เหลือ9ล้าน5แสนบาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้าครับ อ่ะ เรามาในส่วนของด้านนี้กันต่อ เราพามาดู Civic 3ประตูกันดีกว่า กูเห็นคอมเมนต์แล้วกูหัวจะปวด นะฮะ มีคนคอมเมนต์ว่า โอ้รถอย่างเงี้ย ซื้อมาไม่กี่หมื่นมาขาย 259,000 บาท ถ้าคันไม่ถึงแสนสภาพนี้นะ100คันผมซื้อหมด สภาพนี้นะไมล์80,000 โล สภาพสวยๆแบบนี้นะ100คันผมซื้อหมดดีกว่า200คันผมก็ซื้อหมด คือผมไม่มีตังค์ซื้อผมก็ให้คนมาช่วยซื้อ มันซื้อได้ ผมต้องเล่าเรื่องก่อน Civic 3ประตูครับ คุณจะหารถ body ที่แม่งไม่ผุ เดิมๆวิทยุเดิมเบาะเดิมไมล์80,000กุญแจเดิมทุกอย่างล้อกระทะเดิม กูไม่เถียงคันหลักหมื่นก็มี คันล้านก็มี มันก็จะมีคอมเมนต์ที่ด่าผมไอ้ควายไอ้โง่ไอ้อ้วนอะไรเงี้ยเรื่องของมึงแล้วกันแล้วแต่มึงจะด่าแล้วกันกูไม่ตอบโต้นะครับ บอกว่ามีคันหนึ่งไม่กี่หมื่นเองจะมาขายกูมึงก็ไม่ซื้อหรอกมาสิ ไม่กี่หมื่นมึงมาสิกูก็อยากจะบอกมาสิต้องสวยแบบนี้นะ ไม่ใช่มึงเอารถกระโหลกลาปลากระป๋องมานะมันก็ต้องเปรียบเทียบกันเหมือนของอ่ะวันนี้ถ้าผมเปรียบเทียบเหมือนพระเครื่องอ่ะ พระเครื่องที่สวยแชมป์ก็อีกราคาหนึ่ง พระเครื่องที่มีการมีแตกบิ่นแต่งในตาแล้วแต่มันก็จะอีกราคาหนึ่งครับคันนี้ปี 9394 เป็นตัวคาบูเดิมๆสวยๆเลยผมแบ่งให้สะสมขายเฉพาะคนเข้าใจไม่เข้าใจเงียบปากไปไม่ต้องพูด ผมไม่ได้ให้คุณ มาด่ามาว่าผมนะอันนี้คุยกันเรื่อยๆเฉยคุณด่าได้ว่าได้ ไม่เป็นไร แต่มาด่ากูไอ้อ้วนไอ้เตี้ยไอ้เหี้ยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้ผมไปอ้วนบนหัวพ่อเขาหรือไงก็ไม่รู้นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันอันนี้เราคุยกันเล่นๆ สนุกสนานคุณพิมพ์ด่าผมได้ผมก็พิมพ์กลับได้นะครับอ่ะ กูว่าตอนนี้ Facebook คนน่าจะด่ากูแล้วเข้าไปดูอ่านคอมเมนต์หน่อยดีกว่า ขอดูคอมเมนต์หน่อยเป็นไงบ้าง คันนี้นะไฟสวย body สวยนะครับ ก็สำหรับคนที่ ผมบอกงี้ถูกแพงมันไม่ได้อยู่ที่มูลค่ารถมันอยู่ที่คนที่จะซื้อ แพงกูกับแพงมึงแม่งไม่เท่ากัน นะฮะ แพงกูกับแพงมึงแม่งไม่เท่ากันนะครับเราก็เลยคุยกันแบบนี้ตรงๆนะฮะแต่คันนี้แบบนี้ครับ สวัสดีครับคุณแชมป์ยางเวกเลสประเทศไทยมึงใส่สปอนเซอร์เวกเลสดิ เนี่ยมึงต้องให้เขามาคอมเมนต์เนี่ยมึงลืมอีกแล้ว นะฮะอ่ะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราฮะ ยางเวกเลสครับยางที่เป็นอันดับหนึ่ง นะฮะสำหรับใจผมเลยผมเปลี่ยนใช้มาแล้วนะครับส่วนตัวคือเรารับสปอนเซอร์ก็จริงเราใช้ด้วยยางในแบรนด์ของเวกเลสเนี่ยใช้น้ำยางของประเทศไทยนะเว้ย และน้ำยางในเป็นอันดับหนึ่งของโลกแบรนด์เขาเนี่ย ผมบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าเราอ่ะไม่ได้ยึดติดกับสิ่งที่มันเป็นที่เรียกว่า branding ของสินค้าของเวกเลสเนี่ย ในเมืองไทยอาจจะไม่ได้แบบ peak ในประเทศเขาแต่เมืองไทยเราสามารถที่จะใช้ได้จริงๆแล้วราคามันเอื้อมถึงผมพูดกับลูกค้าเสมอว่ายางดีที่ราคาแพงอ่ะผมไม่เถียงว่ามันดีที่สุดแต่ผมแค่รู้สึกว่ายางหนึ่งชุดมูลค่า 50,000 แต่ถ้ายางแบรนด์เวกเลสตอบโจทย์คุณได้ที่ในราคา 20,000 ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนซีเรียสว่าใส่ล้อแล้วใส่ยางแล้วยางเพื่อนจะมาล้อว่าโอ้ยเฮียลายยางมันต้องเป็นแบรนด์นี้แพงๆไฮโซ ผมบอกเลยครับใช้ได้เหมือนกัน และก็ เขาบอกว่ายางใหม่วิ่งยางแล้วยางแบรนด์ดังวิ่งได้ 50,000 โลเอาเฮ้ยไอ้เฮียวิ่งได้ 50,000 โลก็เอาเหอะกูซื้อ2ชุดแล้วอีกสัก 20,000 โลกูก็เปลี่ยนดีกว่าอันนี้มันคือความสบายใจผมไม่ได้เถียงว่ามันไม่ถึงนะอันนี้เราคุยกันแบบสนุกสนุกนะครับอ่ะเวกเลสครับยาง ชั้นนำนะครับที่เราไว้ใจแล้วก็เรารับงานสปอนเซอร์ก็จริงแล้วเราใช้เองด้วยเราเลือกซื้อใช้อยู่ด้วยแล้วด้วยนะฮะก็ฝากไปติดตามด้วยยางเวกเลสนะครับ สวัสดีคุณอ้วนพระราม5ฮะสวัสดีครับนะฮะแฟตพระราม5สำหรับคนที่อยากจะได้พระเครื่องนะครับฝากไปติดตามด้วยนะฮะโทนบางแคนะฮะฝากไปที่โทนบางแคอ้วนพระราม5ก็เป็นคนหนึ่งที่ประมูลไลฟ์สดครับ ไลฟ์ดีของดีฮะสามารถติดตามที่พี่เพจพี่โทนบางแคได้เลยครับ กูไปสปอนกูไปสนับสนุนอะไรนะไปโปรโมทให้พี่อ้วนยังไงวะให้ไปที่โทนบางแคครับก็ต้องเข้าใจนะพี่โทนซื้อผมหลายคันอ่ะพี่อ้วนเพิ่งจะซื้อผมคันแรกก็ได้ประมาณนี้แหละแต่ถ้าซื้อหลายๆคันแบบพี่โทนก็ tie-in ทั้งชั่วโมงอ่ะ นะฮะอ่ะคันต่อไปอันนี้เราพาไปให้พี่อ้วน เอาไงอ่ะยังไงอ่ะพรุ่งนี้ไฟแนนซ์ไม่หานะยังไงอ่ะเอา aventador ยังไงอ้วนพระราม5คันต่อไป City Hatchback นะฮะ ราคา899คันนี้เป็นผสมผสานกับ AZC Original X 300 Garagelife Showroom ทำ complete car ออกมาฮะให้ดูเบาะดีกว่า นะฮะ เบาะนะฮะ เบาะเต็มนะฮะคันนี้8เท่าไหร่859เอาขาย799พอเหี้ยขี้เกียจพูดเยอะ799ไปรถพี่ไทยอยู่แล้วไม่ใช่รถกูแต่งไปประมาณ 5-6 แสน นะครับ สวยๆล้อโรตีฟอร์มแท้ทั้งคัน ไม่มีก๊อปแท้ทั้งคันนะฮะ นี่ยังไงรถพี่ยังไงโอ้สุดยอดเลย นะฮะอ่ะ อันนี้ E90 320 ดีเซล 599,000 บาทครับเป็น V-shape แล้ว V-shape แล้วนะฮะ คันนี้ 599,000 บาทอ่ะเรามาถึงซุปเปอร์คาร์คันหนึ่งเป็น Porsche ผมเล่าให้ฟังแล้วกัน คันนี้ เป็นรถส่วนตัวผม เองแฟนผมใช้นะฮะ เราเล่าเรื่องก่อนรถคันนี้เป็น Porsche 911 991.1 ที่มีอนาคตมากๆณปัจจุบันครับ รถเคยตกราคาลงไปเหลือประมาณ6ล้านปลายๆณวันนี้โดดมาถึง8ล้านแล้วมีนะฮะ เพราะมันเป็น last NA ตัวสุดท้าย ใครที่เสพ Porsche รุ่นเก่าๆที่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เนี่ยมันขับไม่ไหวมันเก่าพอเป็นตัวนี้มันขับได้จริง รถคันนี้เป็นรถแฟนผมเองครับขายเงินสดนะ ผมให้ในราคาพิเศษเลย7 ล้าน 4ผมตั้งอยู่789นะ วันนี้ถ้าใครซื้อเงินสดนะฮะ7 ล้าน 4แต่ถ้าใครจะซื้อเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อ นะฮะเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อเนี่ย ผมขอขายที่ขายดาว3ล้านผ่อนต่อไปเสร็จแล้วประมาณ7 ล้าน 8กว่าเพราะเวลาที่ผมไปปิดไฟแนนซ์เราได้ลดดอกเบี้ยหรือใครที่จะซื้อจัดไฟแนนซ์ใหม่ ผมให้7 ล้าน 4เหมือนกัน ผมให้7.4 ล้านเหมือนกัน นะฮะจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ย้ำนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มออกรถ0 บาทราคาถูกที่สุดในตลาดแบ่งให้ใช้แต่ผมจะได้เอาเงินกลับมาหมุนนะฮะคันนี้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานสวยๆภายในเบาะแดงหลังคาซันรูฟครับ แล้วก็รถออปชั่นดีสปอร์ตโคโนเบาะ18 way นะฮะแล้วก็ล้อเป็นแจ็คแบ็กนะฮะออปชั่นเต็มนะครับรถคันนี้สวยๆเลยรถ service มาเรียบร้อยหมดแล้วคันนี้เป็น Carrera S นะส่วนใหญ่ในตลาดจะเป็น Carrera ธรรมดาคันนี้ Carrera S เบาะแดงออปชั่น 500,000 นะออปชั่น 4-5 แสนนะภายใน นะครับคันนี้7.4 ล้าน เท่านั้นพอ7.4 ล้านเท่านั้นนะ สวัสดีครับ ซิตี้ได้เต็มที่ 790,000 คนที่บอกว่าซื้อคันนี้เป็นคันที่3ผมไม่รู้หรอกว่าลดได้อีกไหมถ้าซื้อคันนี้คันที่3ผมลดให้ 30,000 เท่ากับคันนี้คันที่3ลดให้ 30,000 เฉพาะคนคนนี้คนเดียวและจองในไลน์นี้นะลดให้ 30,000 ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใครเพราะผมเปิดไม่ขึ้น ผมไม่รู้คุณเป็นใคร คันนี้นะ ผมขายตามสภาพนี้เลยเพราะเฮียไม่ต้องสภาพ 4,000 โล แอดมินทักไปถาม คุณธนสิทธิ์อะไรเนี่ยผมไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะทักไปถามกูลดให้อีก 30,000 จองวันนี้นะลดให้อีก 30,000 พร้อมเลขทะเบียน9ตอง6ด้วย ลดให้อีก 30,000 เฉพาะคนนี้คนนี้คันที่3ใช่ไหมผมลดให้ 30,000 เลย กี่เปอร์เซ็นต์นะเกือบ 5% นะ เพราะ 10% มัน 80,000 ผมให้เกือบ 5% นะลดให้เกือบ 5% ลดให้ 30,000 เฉพาะคนนี้คนเดียว นะครับ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ไม่รู้ให้เขาลด 30,000 จองเลยโอนจอง 30,000 ถ้าจบไลฟ์สดนี้แล้วเขาไม่โอนนะไม่ขายขาย799จะกี่คันก็แล้วแต่ก็ลดมาแล้ว100,000จะให้ลดอีก นะฮะเราไปต่อเอาผาดเข้ามาใหม่ เอาผาดเข้ามาใหม่ครับ 979,000 บาท 979,000 บาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้ 800,000 คันนี้ 2.4 V นะฮะ ก็ สวยๆรถศูนย์ครับก็จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณสัก 800,000 บาทใช้เงินดาวน์ประมาณสักแสนกว่าบาทครับอ่ะเบนซ์ G400 นี่รถผมเองเลย รถผมเองนะฮะเอางี้เราคุยกัน วันนี้สำหรับคนที่สนใจนะคันนี้มันมีเงื่อนไขอย่างนี้ฮะผมตั้งอยู่13 ล้านบาทวันนี้ผมลดพิเศษเลย ลดให้ 500,000 เหลือ12 ล้าน5แสนเฉพาะคันนี้คันเดียวรถใหม่ป้ายแดงวันนี้ไม่มีนะฮะรอกัน ผมว่าต้องมี14 ล้านแล้วนะด้วยค่าเงินที่แม่งอัพขึ้นน่ะทำให้เวลาผมขายไฟแนนซ์เนี่ยใช้เงินดาวน์2 ล้านผมเน็ตเลยครับ ดาวน์1,500,000 บาท ถ้าซื้อเงินสดนะ12 ล้าน5แสนแต่ซื้อจากไฟแนนซ์ซื้อเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อ ดาวน์1,500,000 บาทให้ผม และที่เหลือค่างวดเหลืออีก59 งวด 28,500 กว่าบาท ประมาณนี้290,000อ่ะ แล้วก็ค่าเปลี่ยนสัญญาลูกค้าจัดการเอง ถือว่าผมก็ไม่เป็นไรครับ ผมได้ใช้แล้ว ผมได้ทำคอนเทนต์กับมันแล้ว ผมขายดาวน์1.5 ล้านถูกที่สุดดาว M ดาว G Class แค่1.5 ล้าน บ้าเปล่า ไม่มีอีกแล้ว G 400D 2ตัว2 เดือนอ่ะ มือเดียวออกห้าง เอางี้นะฮะ อ่ะ คุณHonda CRV 799 เหมือนเดิม ก็ลองดูแล้วกันฮะรถกลับมาเรียบร้อยแล้วใครที่อยากจะได้ครับ C เพิ่งเข้ามาใหม่ C 250ครับ C 250เดี๋ยวรอเก็บงานอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ เจ้าของจะซื้อปอร์เช่อยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวขายคันนี้ประมาณ 2 ล้านกว่าบาทนะฮะ อ่ะ แล้วก็มีรถที่อยู่ด้านนอกอีกเล็กน้อยๆเป็น Expert ครับ ถ้าใครอยากจะได้ก็ลองติดต่อมาดูแล้วกันสำหรับวันนี้ใครที่อยากได้รถมือสองฮะเราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุด นะฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์เข้ามาได้เลยกับ300 Garagelife Showroom รถราคาดีๆ และยังมีรถบางส่วนที่จอดอยู่ที่ สาขาอีกสาขาหนึ่งที่พักรถ ตอนนี้เรากำลัง เขาเรียกนะ upscale นะฮะ renovate โชว์รูมอยู่นะฮะให้มีพื้นที่ที่มากขึ้นนะฮะพื้นที่รถหรือเปล่า ให้พวกเรานั่งกันเนี่ยแหละ นะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่ดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ช่อง YouTube ด้วยฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยสำหรับวันนี้แชมป์300ไปก่อนฮะสวัสดีครับ
อยากให้คุณมาลอง 300 Garagelife จัดเต็มทุกขั้นตอนรับรองว่าถูกใจ ชื่อนี้ซิ่งแน่นอน 300 Garagelife คุณอยังมัวแต่มอง ลุยเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ